อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ ๆของพวกเรานะครับ
ลงยังแวดแดดยังไว
อะไรอีกเนี่ย เอาอะไรมาให้เล่นอีกเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้มาอีกแล้วมาให้เล่นอีกแล้วมาให้เล่นอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคืออะไรประวานยกอะไรมาเนี่ย
บนไดงู
ฮะ
เกม
บนไดงู
อ๋อ เกมบันไดงู แบบ 3D ด้วย 3D Snakes อ่านสิอ่านว่า
สามดีสนิก
อันนี้อ่านว่าอะไร เนี่ย อันนี้อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าไม่รู้ 3D Snakes Ladder เกมบันไดงู Family Game วานไปเอามาจากไหนครับ
ใครซื้อมาให้
แม่ซื้อ แม่ซื้อใช่ไหมแล้วทำไมแม่ซื้อไม่ปรึกษาเลยอะมันเล่นยังไงเนี่ย ลองเล่นเลยไหมลองเล่นเลยไหมล่ะ ไหนดูที่มีอะไรบ้างอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยวานอ๋อค่อยๆมีอันนึงแล้ว
อืม มีอะไรอีก
อ๋อ
ปึ๊บ
แล้วก็มีนี่
โอ้ยไหน
อ๋อ เดี๋ยวระหว่างที่พี่โตศึกษาไปแล้วเราจะสอนนะครับ
อ่ะ
นี่เราก็สตาร์ทจากตรงนี้เดิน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 ไป
อ๋อ โอเค
โดยการใช้ทอยลูกเต๋า นี่ถ้าใครรู้ เนาะทอยทอยทอยไปก็เดินเดินเดินไปตามเรื่อยๆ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 
วัน แบบ
โอ
เรื่อยเรื่อยๆ
นี้เหรอ
เค
และจนถึงจุด finish นี่
แบบนี้เหรอ
finish อยู่นี่ครับ อืม
อ่ะ finish โอ้ช่วยกันหน้าดู
มันไม่มีแบบให้นะหนึ่งสองสามฮึบเสร็จแล้วครับผมนี
ว้า
่
ว
ไงเกมบันไดงู แล้วมันสามารถเล่นได้ถึงสี่คนเลยนะครับผมอ่ะพี่โตสีอะไร
ไหน
สีเขียว แม่ผึ้ง
แม่พึ่งสีเหลือง
ผมสีแดงนะครับ อ่า ชูเลยครับ พร้อมไหมครับ
อ่าชูชู
พร้อมครับ จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บนี่
อ่า
อ่าวางปึ๊บ
โอเค
โอเคพร้อม
อ่ะ
เลิก
ใครก่อน
โอ้นี่ออกเสสามคน
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเอาร้อยออกกันครับร้อยออก
อ้าว แล้วแม่ล่ะ
อ่ะโอ้
อ่ะโอน้อยออก ไหน
เฮ้ยไวคนแรก
อ้าว คนแรกเลย
ต่อไปใคร
อ่ะ โอน้อยออก
เอาวันไว้ได้
อ่ะผมอ่ะเราคนที่สอง
พี่โตคนที่สอง
เรายิง
คือ
ชุบ
ใจตรงกันอีก
ชุบ
เอ้า
ชุบมาผมคนที่สาม
เอาโอเค พอคนที่สาม
หนึ่ง สอง
สอง
สาม แล้วก็สี่วานสีอะไรนะครับ
สี่ เหลืองเอ้ย
อ่ะ
น้ำเงิน
อ่ะ
อ่ะ
วานทอยลูกเต๋าก่อนเลยครับ
ตื่นเต้น
สอง
เขย่าเขย่าอย่างนี้แล้วก็ อ่า โอเค
อ่ะ
อย่างนี้นะ
อ่ะเขยาเขยาเขยา
อ่า
โอ้โหเงิน
อ่านับเลย หนึ่ง สี่
อ่า
ห้าอ่า หยุดไว้ หยุดไว้ใช่ไหม
เอ๊ะ
อ่ะตาพี่โต
ตามพี่โต
ไหนตัวทอย
อ้าวอยู่นู่นต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็น
สาม พี่โตสีอะไร
สีเขียวครับ
ครับ
หนึ่ง สอง สามอ้าวรอ ต่อไปตา
ตาพ่อ
พ่อ ขอได้สอง ขอได้สองเถอะหนึ่ง หยุดอยู่ตรงนี้เลยพี่น้องคนไทย โอ้
อ่ะ
อ่า ตามแม่เบิ้ง
ตาแม่
สาม
โอเค
หนึ่งสองสามเอาไปหยุดที่เดียวกับพี่ซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้เอออะต่อไปพี่โตไปต่อไปพี่วานเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เราโดนอะไรดีกว่า
ซ้อนกับใครกับพี่โตเหรอ อ่ะตาประวาน หืม
แป้ง
แป้งอีกแล้วเหรอ
ตามใจ คนแพ้โดนแป้งนะ
อ่ะเขยาวปล่อยเบาๆนะ
เฮ้ย โอ้ปะโถเอาดีๆเอาดีๆเอาแค่นี้พอ
พี่โตไปหยิบถ้วยมาใบมา
หนึ่งสองสามสี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่
สี่อ้าว
โอเค
ต่อไปทาโตเดิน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 ผมรู้สึกว่าไปวานจะตื่นเต้นมากเลยครับสอง
โอ้โห
หนึ่งสองอ๋อ
โอ้ยสองตัว
ครับผมมานะครับสอง
สองบวกสอง
หนึ่งสองโอ้ไปอยู่ที่เดียวกันเลย
อ่ะ ตาแม่
ต่อไปตามแม่ผึ้ง
โอ้หก
หก
ห้า
ห้า
หก
หกฮึบสอง
สอง
เดินไปเลยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองมา โตเลยห้าเอาละครับหนึ่งสี่ห้าโอเค
หก
ต่อไปตามผมนะครับสองสองหืมคือไปกันไหนไม่ได้ไกลกันสักคนเลยครับเนี่ยตามแม่แล้วครับ
ตาแม่มั่ง
วางกัน
สาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่งสามเอ้ย นึกว่าจะได้ขึ้นตรงนี้ซะแล้วประมาณครับห้า
ห้าหนึ่ง
หนึ่งเอ้ยโอ้โห
เอ้ยโอมโอมโอม
แบบว่าคุณคุณคุณสีอะไร คุณสีอะไร
น้ำเงิน
อ้าวแล้วคุณไปหยิบสีเขียวทำไม
อ้าวพี่สีเขียว
อ้าวหยิบสีน้ำเงินดิสองสามสี่ห้าโอเคปล่อย
อ่ะปล่อย
แล้วของโตครับ โตต้องคำนวณแล้วก็ภาวนาว่าจะได้สีอะไร เอ้ยภาวนาจะได้แต้มไหนสี่ครับสามสี่เฮ้ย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 ไปแล้ว
เฮ้ย แซงอ่ะ
โอ้โหแซงไปแล้วคุณดูดิครับผม
พ่อโบ๊ทมา มา
สาม
สามโหคุณได้น้อยมาก
หนึ่งสองสามเอาไปตามแม่ผึ้ง
อ่ะ ตามแม่ผึ้ง
อะ
อ่ะ
แม่ผึ้งได้อะไร
สาม
สามสองสามโอ้ สูสีเลยต่อประวานนะครับสองลุ้นแล้วหนึ่งนี่อ่าต่อไปทาพี่โต
อ่ะ
พี่โตจะได้อะไรนะ เฮ้ย
สี่
สี่เอาละครับ ตามพี่โตแล้วใจเย็นใจเย็นนะหนึ่งสองสามเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยพี่โตได้อะไรอะ
สอง
เรามาดูกันไหม
ถ้าถ้าอันนี้มันก็ย้อนกลับมาตรงนี้
จริงอะ
เนี่ย
ไหนดูดิไหนดิปล่อยแล้ว
ก็เนี่ยเนี่ยนี่ไง ปึ๊บ
บึ๊บพี่โตปล่อยเลยอือปึ๊ด
เนี่ย แล้วก็มาตรงนี้
ว้าใครนำเนี่ยดูสิใครนำใครน
ว้า
อะไรผมผม
ำใครนำ
ก็นำอยู่ดี ผมก็นำอยู่ดี
อ้าว
เอาโธ่เรานึกว่าพี่โตนำเฮ้ยแม่ผึ้งได้อะไรครับ
สาม
สามเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เฮ้ยหนึ่งสองเอ้ย เอ้ย
เอ้ย
มันมีทางแยก จะดวงดีหรือจะดวงร้าย แม่ผึ้งจะปล่อยเอง หรือว่าจะให้ขอยืมมือประวานปล่อย
ใครจะเป็นผู้นำโชคให้แม่
เอาไง จะปล่อยให้แม่เปล่าอุ้ยแล้วถ้าเกิดไปงี้นะแม่ร้องไห้เลยนะ
แม่ไปนับหนึ่งใหม่เลยนะเนี่ย
เอาไงเอาประวานจะปล่อยใช่ไหมปล่อยแล้วนะ
อะอะพี่วานก็ได้พี่วาน
สองแล้ว
เอ้ย ถ้าได้สี่นะพ่อบอลลุ้นเลยนะ
ทำไมครับอืม
ถ้าประวานได้สี่ประวานต้องไหลลงมาที่นี่
อือ
มาเหลือสักทีเลย
ได้ห้าหรือหกเท่านั้น
ชนะ
เอาแล้วครับห้าหรือหกห้าหรือหก
หนึ่ง สอง อ่าหนึ่ง
ห้าหรือหกเออ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ไปไปไป
สี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อ่ะหนึ่งสองสามสี่ไปแล้วครับ bye bye
บายบาย เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรคุณยังมีโอกาสชนะ
มาใหม่
โอเคไหม
มาเลยลุ้นใหม่ลุ้นใหม่
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้
เอ้ยหกเฉยหนึ่ง
ยเดี๋ยวดูได้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกชนะป่ะเอาชนะแล้วทำไงโอ้โหเฮ้ยมันท่าโรนัลโดเลยเนี่ย
สามสี่ห้า
โอ้โห แล้วคุณต้องไปเตรียมอะไร ชนะแล้วเตรียมอะไร
แบ่ง
ไปเลย
แต่แต่คนที่อยู่ท้ายสุดต้องโดนนะ
ใครท้ายสุดเอาตัดสินอย่างนี้เลยนะใครท้ายสุด
ฮะ เอ้ย
คุณรออะไรล่ะ ไปสิจัดการเลย
ไปหยิบแป้งมา
แต่ว่าเราแป้งหน่อยนะ
โดนแล้ว
เออเออได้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 สงสารเฮียเหรอ
เอาแล้วแต่วาเลยพี่โต พี่โตก่อนแรกนำมาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ
ตั้งแต่เด็ก
แต่สุดท้ายก็
ล่วง
มาล่วงตรงนี้นะครับ
ในในในห้องน้ำ
โอ้โหของแม่อยู่ตรงนี้ ของพ่ออย่างนี้ โอ้โห ของวานของวานโชคดีจัง
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ พี่โตเตรียมตัวโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ขอดูหน่อย
ดูได้เยอะไหม
ขอดูหน่อย
โอ้รักเฮียนิดเดียว
อ๋อนิดเดียวไหนขอดมหน่อยดิเป็นแป้งเด็กธรรมดาแน่เลย โอ้โหแม่ผึ้ง
ไหนหืม
วันป้ายขา
แป้งเย็นเออรักเฮียป้ายคอก็ได้ป้ายคอเดี๋ยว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 
อ๋อรักพี่โตรักพี่โต
ไปแล้วโบ๊ทป้ายไปแล้ว
โอเคโอเคครับ โอ้
โอเค
อ่ะสุดยอด นี่ก็เป็นเกมสนุกสนุกในครอบครัวเหมือนกันนะครับเนี่ยมันดีเหมือนกัน
อ่ะ สนุกดีสนุกดี
เดี๋ยวไว้เล่นกันใหม่เนาะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อ่ะ
เริ่มกันเลยบ๊ายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบาย